เฝ้าปลาเหรอ เฝ้าปลา กินเป็นเหรอ เขาให้กินอาหารเม็ดนะ เข้าใจหรือเปล่าแมวน่ะ
น้องเขินพี่เห็นไหม พี่ดังเกิน
ได้ยินหรือเปล่า แมวเขาให้กินอาหารเม็ดนะ
กินอาหาร
พี่เอาพวกผมมาเลยครับ ผมดัง ผมจะขอพี่ดัง
ผมอยากกิน
รอคอย รอคอยอย่างตั้งใจ
พี่ฟ้าเร็ว
ผมรอคอย ผมรอคอยอย่างตั้งใจ
ไม่ กินอาหารตัวเองไป